สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับ วันนี้ค่ะดิฉันอามิอยากจะแบ่งปันนะคะในส่วนของเรื่องการเงินค่ะใน อี พี นี้นะคะดิฉันก็ นำประสบการณ์ที่ดิฉันเป็นที่ปรึกษากฎหมายบริหารจัดการหนี้มาอันยาวนานนั่นเองนะคะก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะสำหรับการบริหารจัดการทางการเงินของเรา นะคะกรณีที่เรามีหนี้อยู่เราอยากจะจัดการมันยังไงจะเริ่มต้นแบบไหนดีกับปัญหาหนี้นะคะสิ่งอื่นเลยค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะที่อยากจะแนะนำและแบ่งปันนะคะหากวันนี้เรามีหนี้สิ่งแรกเลยค่ะให้เราทำทันทีนั่นก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของเรานั่นเองเพื่อให้เรารู้ค่ะว่าเรามีหนี้ที่เป็นนะคะเขาเรียกว่าหนี้จนหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดทรัพย์สินไม่ก่อให้เกิดรายได้ในอนาคต ของเรามีหนี้อะไรบ้างนะคะนั่นก็คือสิ่งที่เราจะต้องรู้และทำบัญชีรายรับรายจ่ายก่อนและรายจ่ายมีอะไรบ้างนะคะเพื่อให้เรารู้ว่าเรามีภาระรายจ่ายรายเดือนคืออะไรนะคะและนะคะเมื่อเรารู้แล้วเราทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วนะคะเรามีหนี้อยู่ก็มาดูอีกว่าหนี้ของเราค่ะนะคะเป็นหนี้เร่งด่วนนะหรือไม่เป็นหนี้ที่นะคะเราสามารถผ่อนได้หรือไม่เป็นหนี้ที่นะคะมันอยู่ในขั้นตอนไหนค่ะนะคะถ้าวันนี้เราเป็นหนี้ที่ไม่ได้เร่งรีบเลยเราสามารถที่จะจัดการมันได้แต่เราอยากจะหมดหนี้ตัวนี้ไวๆเราจะทำยังไงนะคะนี่คืออีกกลุ่มหนึ่งค่ะและอีกกลุ่มหนึ่งเป็นหนี้ที่นะคะโอ้โหนะคะหมายความว่าเริ่มแล้วเริ่มมีปัญหาแล้วเริ่มจ่ายไม่ไหวแล้วเริ่มเครียดแล้วเริ่มกังวลแล้วนะแต่พอจะมีเงินจ่ายได้อยู่บ้างนะคะจ่ายได้บ้างจ่ายไม่ได้บ้างกลุ่มนี้จะทำยังไงนะคะและอีกกลุ่มหนึ่งค่ะกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่ไม่ไหวแล้วนะคะจ่ายไม่ได้เลยนะคะกลุ่มนี้จ่ายไม่ได้เลยจะทำยังไงดีนะคะมีทั้งขึ้นศาลแล้วยังไม่ขึ้นศาลก็อยู่ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่มีปัญหานั่นเองนะคะอ่าเราจะเริ่มจัดการยังไงดีนะคะมาก่อนเลยค่ะนะคะอันดับแรกเลยสำหรับกลุ่มที่นะคะมีหนี้ที่พอบริหารจัดการได้แต่เราอยากจะหมดหนี้กลุ่มนี้ไวๆนะภายในหนึ่งปีให้หมดกลุ่มหนี้นี้ไวๆเริ่มอย่างไรดีนะคะ อันดับแรกเลยเมื่อเราคำนวณรายรับรายจ่ายเรารู้แล้วว่าภาระเรานะมีรายจ่ายคงที่ที่ต้องจ่ายทุกเดือนเท่าไหร่ และมีหนี้ที่ต้องผ่อนจ่ายเท่าไหร่มีรายได้เท่าไหร่นะคะยกตัวอย่างเรามีรายได้หมื่นหนึ่งนะเรามีค่าใช้จ่ายประจำเดือนนะคะห้าหมื่นอ่าโอ้โหเยอะมากมีค่าใช้จ่ายห้าหมื่นมีหนี้ต้องจ่ายเดือนละนะอ่า นะห้าหมื่นมันเกินไปป่ะ <laughs> นะมันสูงมีค่าใช้จ่ายสูงกว่ารายได้อีกนะ นั่นหมายความว่ายังไงโอ้โหนี่ไม่พอจ่ายแน่นอนเพราะมีรายได้ หมื่นหนึ่งแต่ค่าใช้จ่ายห้าหมื่นมันเกินไปแล้วนะคะฉะนั้นเราต้องมาเริ่มลดค่าใช้จ่ายไม่จำเป็นค่ะนะคะมีรายได้หมื่นแต่จ่ายห้าหมื่นแปลว่าเราต้องไปเอาเงินอนาคตมาจ่ายนะคะหรือเอาเงินที่เราเก็บมาจ่ายถูกไหมฉะนั้นสิ่งสำคัญก็ต้องเริ่มลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นก่อนนั่นเองนะคะรายจ่ายฟุ่มเฟือยต่างๆค่ะนะตัดมันออกไปก่อนค่ะเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้กำจัดหนี้จนให้ได้นั่นเองนะฉะนั้นสิ่งแรกเลยเราดูแล้วเรามีรายได้หมื่นหนึ่งแต่เราจ่ายซะมากกว่าหมื่นหนึ่งเป็นตัวอย่างนะคะมากกว่าหมื่นหนึ่งเราก็ต้องขจัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นค่ะนะคะ พอเราขจัดแล้วนะคะเราก็เริ่มสร้างวินัยค่ะนะเพราะเราขาดวินัยไม่ได้ค่ะถ้าเราต้องการให้เป้าหมายเราสำเร็จวินัยจึงมีความสำคัญมากค่ะนะคะเราก็ต้องเริ่มสร้างวินัยทำโปรแกรมทำแผนการของเรานะคะในการที่เราจะหมดหนี้ภายในหนึ่งปีนั่นหมายความว่าเราต้องแยกนะคะ กองเงินที่ชัดเจนค่ะกองที่หนึ่งเป็นกองสำหรับการใช้จ่ายกองที่สองสำหรับ จ่ายหนี้รายเดือนของเรากองที่สามคือเก็บค่ะเก็บในที่นี้คือเก็บเพื่อปิดหนี้ค่ะนะและการเก็บของเราเราต้องแยกเป็นสองกองด้วยกองหนึ่ง กองสำหรับปิดหนี้ กองหนึ่งนะคะการเก็บเงินของเราให้เราแยกกองออกมานะคะเพื่อนๆนะคะกองเก็บหนี้กองหนึ่งกองเก็บ กัน ฉุกเฉินหรือปิดนะเก็บแบบไม่ถอนไม่ใช้มันเลยเป็นเก็บแบบฉุกเฉินค่ะนะคะประมาณอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะนี่คือกองที่เราเก็บค่ะส่วนนะคะเงินที่เราได้รับมานะคะ ให้เราตัดเก็บก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ และ ตัดกองที่สองก็คือตัดสำหรับเก็บไว้จ่ายหนี้นะคะ ก้อนหนึ่งที่เหลือเราก็ไปใช้จ่ายภาระต่างๆของเราไปค่ะนี่คือกระบวนการที่เราจะสร้างวินัยใหม่ให้กับเราค่ะถ้าเราไม่สร้างวินัยใหม่ให้กับเรานะการที่เราต้องการที่จะหมดหนี้ภายในหนึ่งปีมันก็เป็นไปได้ยากนั่นเองนะคะและเราก็เก็บแบบวินัยวินัยทุกๆเดือนค่ะเราก็จะเห็นเงินก้อนที่เราเก็บไว้นะคะเพื่อนนะคะเราก็สามารถที่จะเอาไปโปะหนี้ได้นะคะและถ้าวันนี้ค่ะรายได้ของเรามันน้อยมากนะหักแล้วมันเพียงพอต่อการใช้จ่ายกับจ่ายหนี้แต่ไม่สามารถเก็บได้เลยสิ่งต่อมามันก็จำเป็นที่เราจะต้องไปสร้าง รายได้ใหม่ให้เพิ่มขึ้นมา และยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลจะทำอะไรดี มันก็สามารถทำงานออนไลน์ในสิ่งที่เราถนัดเรารู้นะคะว่าเรามีความสามารถสิ่งนั้นได้ค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ ดิฉันเองเป็นนะคะ มีความรู้เรื่องโหราศาสตร์ มีความรู้เรื่องกฎหมาย ดิฉันก็นำสิ่งนี้ค่ะ ก็เอามาสอน เอามาช่วยเหลือคนผ่านออนไลน์นะคะ และดิฉันก็มีความรู้นะคะ ชอบศึกษาเรื่องจิตวิญญาณ ชอบอ่านหนังสือจิตวิญญาณนะคะ ดิฉันก็นำความรู้เรื่องจิตวิญญาณที่มีค่ะ มาทำช่อง YouTube ค่ะ และก็นะคะ สอนคน นะแบ่งปันให้คนได้รู้วิธีการแก้เรื่องจิตนั่นเองนะคะ สอนคนเรื่องจิตวิญญาณ ก็ทำให้เรามีรายได้เข้ามาค่ะ รายได้ที่เข้ามาจากการสอนก็คือคอร์สออนไลน์ มีรายได้จากการนะคะทำ YouTube ก็มีค่าโฆษณาค่าสปอนเซอร์ค่ะนะคะ อย่างช่องนี้ค่ะก็มี นะทำเกี่ยวกับเรื่องคิดคริปโตค่ะ ก็มีรายได้เกี่ยวกับค่าโฆษณาค่ะ และนอกจากนี้ค่ะเรา ก็สามารถสร้างรายได้จากการนะเขียนหนังสือก็ได้เขียน หนังสือ ดิจิตอลก็ได้ ก็สร้างรายได้ให้เรามากมายค่ะ วิธีการสร้างรายได้ในยุคนี้ค่ะ มีเยอะแยะ เราก็ดูในสิ่งที่เราถนัดค่ะ และเราก็นำสิ่งที่เรามีความรู้นั้นค่ะ มาสร้างรายได้ให้กับเราในออนไลน์ในโซเชียลมีเดียค่ะนะคะ มันก็จะทำให้เรามีรายได้มากขึ้นและรายได้ตัวนี้ เราก็สามารถที่จะไปต่อยอดในการไปลงทุน และก็แบ่งเก็บค่ะ เพื่อนะคะเอามานะสะสมค่ะ เราอย่าไปปิดหนี้ในทันทีค่ะ ให้เราเก็บสะสมไว้สะสมไว้ จนมันได้ก้อน โตเพียงพอ เราก็สามารถที่จะไปไก่เกลี่ยกับเจ้าหนี้ค่ะ เพื่อให้เจ้าหนี้ลดหนี้ให้กับเราค่ะ และเราก็ไปปิดหนี้นั่นเองนะคะ นี่ก็คือวิธีการค่ะ ที่ดิฉันใช้อยู่นะคะ และก็ในองค์กรที่ดิฉันเข้าไปเป็นที่ปรึกษาก็ใช้กระบวนการนี้ค่ะ ก็คือการจัดการหนี้เพิ่มรายได้เข้ามาค่ะ ลดค่าใช้จ่ายนะคะ ก็เป็นวิธีการที่ง่ายที่นะทุกท่านก็สามารถทำได้ค่ะนะคะ นี่ก็คือการบริหารจัดการทางการเงินแบบง่ายๆนะคะ ที่เราต้องสร้างวินัยให้กับตัวเราในการที่จะไปจัดการหนี้สินนะคะ หรือนะสิ่งที่เราต้องการปลดล็อกมันให้ให้มันหายไวๆนั่นเองนะคะ นี่ก็คือ อี พี แรกค่ะที่นำมาแบ่งปันสำหรับการบริหารจัดการทางการเงินที่ง่ายๆ แต่มันอยู่ที่วินัยของเราเป็นหลักว่าเราจะสร้างวินัยใหม่ของเราได้หรือไม่นะคะสำหรับในวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดี